Good morning ค่ะ ก็วันนี้วันเสาร์แล้ว ก็ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบนะคะยี่สิบเอ็ด ก็ตอนนี้ก็เอาผ้ามาซักอยู่นะคะ เมื่อกี้ก็ซ้อมเปียโนไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็แปดสี่ห้าแล้ว แล้วก็ กำลังจะเอาผ้าที่ซักไปลง เครื่องปั่นแห้ง เย้ ตอนนี้ก็ เก็บห้องเสร็จแล้ว คนตอนนี้ก็จะเข้าโหมดทำการบ้านแล้วนะคะ ก็จะเข้าโหมดอ่านหนังสือทำการบ้าน ก็ตอนนี้ก็คือบ่ายโมงแล้วก็กำลังจะเริ่มทำการบ้านต่อ ก็วิชาที่เราจะทำตอนนี้ก็คือศิลปะ ก็หลังจากที่เมื่อกี้ทำอาร์ตไป แล้วก็ตอนนี้จะสามโมงแล้วก็กำลังจะเข้าเรียนออนไลน์นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกัน หลังจากเรียนเสร็จ โอเค หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งทำอาร์ตต่อนะคะ แล้วก็คงทำไปเรื่อยๆจนถึงข้าวเย็น แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปทำอย่างอื่นละกันเนาะ เดี๋ยวจะออกกำลังกายก่อน สักสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำทุกคนตอนนี้ก็คือออกกำลังกายเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะรอหายเหนื่อยแล้วก็จะไปอาบน้ำแหละ ตอนนี้ก็คือง่วงมาก จะหลับแล้ว ซึ่งก็เดี๋ยวจะนอนแล้ว การบ้านก็ยังไม่เสร็จ เพราะว่าตอนเย็นๆหลังจากที่ไปกินข้าวเย็นเสร็จที่กะว่าจะมาทำต่อสุดท้ายก็คือไม่ได้ทำ ก็เลยเดี๋ยวตื่นมาทำพรุ่งนี้ให้ละกันเนาะ วันนี้ก็จะพักแหละ นอน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทัวร์โรงเรียนด้วย ก็เดี๋ยวจะนั่งเขียนไดอารี่สักพัก ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาห้าทุ่มแล้ว แล้วเราก็กำลังจะไปนอนแล้ว โอเค ก็ไปนอนกัน